ค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ ก็เป็นคณิตศาสตร์ที่เตรียมตัวไว้เพื่อสอบนะคะ มาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ถ้า a กำลัง x เท่ากับเจ็ด แล้ว a กำลัง สาม เอ็กซ์ จะมีค่าเท่าไหร่นะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ a กำลัง x เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ โจทย์อยากได้ตัวนี้ a กำลัง สาม เอ็กซ์ ให้เราไปนึกถึงสูตรนี้ค่ะ ถ้าฐาน a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ กำลังนี้ซ้ำซ้อนกันให้เอากำลังเนี่ยไปคูณกันค่ะ ก็จะได้เป็น a กำลัง m คูณ n นะคะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ โจทย์ต้องการ a กำลัง สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ถ้าโจทย์ต้องการ a กำลัง สาม เอ็กซ์ เราก็ยกกำลังสามค่ะ เวลายกเป็นเรื่องของสมการนะคะ เราต้องยกทั้งสองข้างเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็เอากำลังเนี้ยซึ่งซ้อนกันเนี่ยคูณกันตามรูปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น a กำลัง x คูณสามได้ สาม เอ็กซ์ นะคะ ส่วนฝั่งขวามือนี้ เจ็ดกำลังสามก็หมายถึง เจ็ด คูณเจ็ด คูณเจ็ด ค่ะ สามตัวค่ะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คูณเจ็ด อีกครั้งหนึ่งก็ได้ สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ อ่า ข้อนี้คำตอบอยู่ข้อคอควายค่ะ อ่าถัดไปข้อที่สองนะคะ โจทย์ให้ว่า เจ็ดกำลังลบ x มีค่าเป็น สิบ นะคะ ตกเลขสิบไปค่ะ โจทย์ให้ว่า เจ็ดกำลังลบ x มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ สิ่งที่โจทย์อยากได้ก็คือ เจ็ดกำลัง สอง เอ็กซ์ ค่ะ เจ็ดกำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็มาดูว่าเราอยากได้ สอง เอ็กซ์ ให้เราคูณเพิ่มด้วยลบสองค่ะ ขอโทษค่ะ ให้ยกกำลังเพิ่มด้วยเป็นกำลังลบสองนะคะ ยกก็ยกทั้งสองข้างค่ะ ที่ยกให้เป็นกำลังลบสอง เพราะว่าลบคูณลบจะได้เป็นบวกนะคะ เราก็จะได้ว่า เจ็ดกำลังลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหมคะ x คูณสองก็เลยได้ สอง เอ็กซ์ นะคะ ส่วนตัวนี้ให้เราใช้สูตรนี้ค่ะ จาก a กำลังลบ n นะคะ ถ้ากลับลงล่างเอาหนึ่งมาช่วยนะคะ จะได้ a กำลังจากลบเป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลับลงล่างนะคะ จะได้หนึ่งส่วนสิบกำลังจากลบเป็นบวกค่ะ หรือได้คำตอบว่า สิบคูณสิบ เป็นหนึ่งร้อยค่ะ นะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่ค่ะ ถัดไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ โจทย์ให้ว่า แปดสิบเอ็ด กำลัง x นะคะ เท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด กำลัง y ค่ะ และโจทย์ก็ให้หาความผูกพันนะคะ x กับ y x กับ y ใน สี่ ข้อช้อยนะคะ อ่ะ เราก็มาเริ่มที่ว่าจาก แปดสิบเอ็ด กำลัง x เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย ยี่สิบเจ็ด กำลัง y นะคะ เอ่อ เราพยายามปรับส่วนหรือปรับฐานเนี่ยค่ะ แปดสิบเอ็ด เนี่ย ให้เป็น สาม ได้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ปรับส่วน ยี่สิบเจ็ด เนี่ยให้เป็น สาม เหมือนกันนะคะ ในความผูกพัน อ่า ลองดูตรงนี้นะคะ เผื่อลืมๆไปละ แปดสิบเอ็ด นี้ถ้าเราเอา สาม หารใช่ไหมคะ สาม สอง สาม เจ็ด สาม เก้า นะคะ สาม สาม เราก็จะได้ว่า แปดสิบเอ็ด เนี่ยคือ สาม คูณ สาม คูณ สาม สี่ ตัวค่ะ เป็น สาม ยกกำลังสี่ x ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าเราตัดตอนมาแค่นี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด มันก็จะคือ สาม คูณ สาม คูณ สาม สาม ตัวใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้ยกกำลัง y ค่ะ นะคะ กำลังซ้อนกันคู่นี้กำลังซ้อนกันเอากำลังไปคูณกันนะคะ ได้เป็น สาม กำลัง สี่ x ส่วนก้อนนี้ตัวด้านล่าง เราก็กลับขึ้นไปค่ะ กำลังอยู่ข้างล่างเป็นบวกขึ้นไปต้องเป็นลบนะคะ ไปซ้อนกับ y ก็เป็นลบ สาม y ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าฐาน ถ้าฐานเท่ากันใช่ไหมคะ เราปลดฐานออกค่ะ จะเหลือเลขชี้กำลังย่อมเท่ากันนะคะ ในตอนนี้ฐานคือ สาม เท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็ปลดฐานทิ้งค่ะ จะเหลือเลขชี้กำลังคือ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับลบ สาม วาย ค่ะ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับลบ สาม วาย ข้อนี้ก็ไปตรงกับข้อขอไข่นะคะ ถัดไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้หาค่า x จาก สาม กำลัง x เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ยกกำลังลบเศษ สามส่วนสี่ นะคะ ให้หาค่า x ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อคู่นี้เลยค่ะ แปดสิบเอ็ด นี้เราสามารถจัดได้เป็น สามคูณสามคูณสาม สี่ ตัวใช่ไหมคะ เสร็จแล้วยกกำลังซ้อนด้วยลบ สามส่วนสี่ อันนี้แนะนำให้ใส่วงเล็บไว้ค่ะ จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ กำลังซ้อนกันคูณกัน ถ้าเราจะเขียนใหม่นะคะ ซ้อนกันคูณกันก็เขียนแบบนี้ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่เขียนบรรทัดนี้ก็ได้นะคะ ตัดกันตั้งแต่ตรงนี้เลยได้ค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้บางคนอาจจะดูภาพไม่ชัดเจนนะคะ เราก็มาคูณตรงนี้ใหม่ก็ได้ค่ะ สี่ตัดสี่นะคะ เราก็จะเหลือแค่ สาม ยกกำลังลบสามนะคะ สามกำลัง x เท่ากับ สามกำลังลบสาม เหมือนเดิมค่ะ ฐานเท่าใช่ไหมคะ ปลดฐานทิ้งเลยค่ะ เหลือเลขชี้กำลังคือ x เท่ากับลบสามค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้กอไก่กับงองูเป็นสาม จริงๆแล้วข้อนี้เป็นลบนะคะ ตกเครื่องหมายลบไปค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ช้อยก็อยู่ข้ององูนะคะ ตอบลบสามค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูโจทย์ข้อห้ากันเลยค่ะ ให้หาค่า n นะคะ จากก้อนนี้ค่ะ ดูนะคะ จาก ห้ากำลัง สอง n บวกสาม โจทย์บอกว่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ให้เราพยายามปรับหนึ่งเนี่ย ให้เป็นฐานห้าให้ได้นะคะ โดยใช้สูตรนี้ค่ะ ฐานใดๆนะคะ ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง ยกเว้นฐานตัวนั้นต้องไม่เป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากฐานตัวนี้ ฐานตัวฝั่งนี้มันเป็นเลขห้า เราก็พยายามปรับหนึ่งเนี่ยให้เป็นฐานห้านะคะ คือห้ายกกำลังศูนย์เลยค่ะ นะคะ โดยใช้กฎทางด้านที่ว่าเนี่ยค่ะ พอห้ากำลังศูนย์เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ ก็ยังคงเท่ากับฝั่งซ้ายคือห้ากำลัง สอง n บวกสามค่ะ แล้วก็ใช้หลักการเดิมๆเลย ฐานเท่ากันนะคะ เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันค่ะ จะได้ว่า สอง n บวกสาม เท่ากับศูนย์นะคะ เราก็ย้าย สาม จากบวกไปเป็นลบใช่ไหมคะ แล้วก็ย้าย สอง ตัวคูณไปเป็นตัวหารค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบตัวเลือกงองูค่ะ ข้อสั้นๆนะคะ โจทย์ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เวลาแนวข้อสอบนะคะ ไปดูข้อที่หกกันค่ะ จาก สี่ ยกกำลัง x เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก กำลังลบหนึ่งนะคะ ให้เราพยายามปรับ สองร้อยห้าสิบหก ให้เป็นฐานสี่ให้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยหาทางอื่นนะคะ ค่ะ สองร้อยห้าสิบหก ลองเอาสี่หารเนาะ สี่ หก ยี่สิบสี่ แล้วเศษหนึ่งนะคะ สี่ สี่ สิบหก สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ เราจะเห็นว่า สองร้อยห้าสิบหก มันคือ สี่ คูณ สี่ คูณ สี่ ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ แล้วก็ยกกำลังซ้อนด้วยลบหนึ่งค่ะ กำลังถ้าซ้อนกันก็ต้องไม่ลืมเอาไปคูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าฐาน สี่ ยกกำลัง สี่ คูณลบหนึ่ง ได้ลบสี่นะคะ ฝั่งซ้ายยังคงเป็น สี่ กำลัง x ค่ะ ก็ประมาณเดียวกันเลย ฐานเท่า ใช่ไหมคะ เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันค่ะ จะได้ว่า x เท่ากับลบสี่นะคะ ก็ตรงกับคำตอบข้อกอไก่ค่ะ ตามทันนะคะ ถัดไปข้อ เจ็ด นะคะ ให้หาค่า x จาก เก้า กำลัง x บวก สอง ค่ะ โจทย์ให้ว่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด กำลัง ห้า ลบ x นะคะ เดี๋ยวเราก็พยายามปรับฐาน เก้า ให้เป็น สาม ฐาน ยี่สิบเจ็ด ก็ให้เป็น สาม นะคะ เก้า เนี่ยคือ สาม คูณ สาม สอง ตัวใช่ไหมคะ ได้ เก้า ก็คือ เก้า คือ สาม ยกกำลังสอง ยกกำลังซ้อนอีก x บวก สอง เพื่อไม่ให้สับสนนะคะ กำลังเนี่ยซ้อนกันจะเป็นบวกหรือลบก็ตาม แนะนำให้เราคล้องวงเล็บไว้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราสับสนนะคะ ถัดไปค่ะ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ก็คือ สาม คูณ สาม คูณ สาม สาม ตัวนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ยกกำลัง ห้า ลบ x เช่นกันนะคะ ห้า ลบ x เนี่ยเป็นก้อนการบวกหรือการลบก็ตาม ให้เราคล้องวงเล็บให้นะคะ ถัดไปนะคะ กำลังซ้อนกันให้เราเอากำลังเข้าไปคูณกันใช่ไหมคะ จะได้ว่า สาม ยกกำลังสองคูณ x ได้ สอง x บวกกับ สองคูณสอง เป็น สี่ นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ กำลังซ้อนกันคูณกันค่ะ สาม ห้า เป็น สิบห้า สาม คูณลบ x ได้เป็นลบ สาม x นะคะ แล้วก็ฐานเท่าและ เลขชี้กำลังก็ย่อมเท่ากันนะคะ เราจะได้ว่า สอง x บวก สี่ นะคะ เท่ากับ สิบห้า ลบด้วย สาม x ค่ะ แล้วเราก็ย้ายตัวก้อนลบเนี่ยกลับมาฝั่งนี้เป็นก้อนบวกนะคะ แล้วก็ย้าย สี่ จากบวกก็ไปเป็นตัวลบค่ะ เราจะได้ว่า สาม x ลบ สาม x ย้ายมาเป็นบวกใช่ไหมคะ สาม x บวก สอง x ก็จะเป็น ห้า x ใช่ไหมคะ ข้างนี้ สิบห้า ย้าย สี่ ไปลบออกก็เหลือ สิบเอ็ด ค่ะ เพราะฉะนั้น x เป็นเท่าไหร่ก็ย้าย ห้า ตัวคูณไปเป็นตัวหารนะคะ ก็ตอบค่ะ สิบเอ็ด ส่วนห้า ตรงกับช้อยงองูนะคะ เอ่อ ถัดไปข้อที่ แปด ก็จะเริ่มดูวุ่นวายนิดนึง เพราะว่าโจทย์ให้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะคือฐานหนึ่งส่วนสองกำลัง x ฐานหนึ่งส่วนสี่กำลัง x ฐานหนึ่งส่วนแปดกำลัง x แล้วตัวนี้เป็นฐานสองตัวเดียวนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะ ให้เราปรับฐานหนึ่งส่วนสอง ฐานหนึ่งส่วนสี่ ฐานหนึ่งส่วนแปด ให้เป็นฐานสองให้ได้นะคะ เอ่อ ขอเขียนโจทย์ก่อนนะ จะได้เห็นต่อเนื่องกัน จากตัวนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาค่ะ เอ่อ หนึ่งส่วนสองเนี่ย ถ้าเราจัดใหม่ จัดขึ้นไปข้างบนกำลังจากบวกเป็นลบนะคะ เดิมตรงนี้มีกำลังหนึ่งนะคะ แต่เขาไม่นิยมเขียนกันค่ะ ก็ขึ้นไป สองกำลังหนึ่งอยู่ข้างล่างขึ้นไปเป็นสองกำลังลบหนึ่งนะคะ ยกซ้อนด้วย x ค่ะ สำหรับหนึ่งส่วนสี่นะคะ หนึ่งส่วนสี่ สี่ตัวนี้ก็คือสองคูณกันสองตัวใช่ไหมคะ ก็คือสองกำลังสองค่ะ ขึ้นไปข้างบนจะได้เป็นสองกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังซ้อนด้วย สอง x นะคะสำหรับตรงแปดตรงนี้ มันก็คือสองคูณสองคูณสอง สามตัวนะคะ กลับขึ้นไปได้สองกำลังเครื่องหมายตรงข้ามค่ะ เป็นลบสาม แล้วก็ยกกำลัง x คูณกับสองกำลังยี่สิบหกเท่ากับหนึ่งนะคะ เอ่อ การคูณจุดต้องสูงนิดนึงนะ ต่อไปนะคะ กำลังซ้อนกันเนี่ยค่ะ ก็เอากำลังไปคูณกัน เอากำลังไปคูณกัน กำลังไปคูณกันนะคะ เราจะได้ว่าสองกำลังลบหนึ่งคูณ x ได้ลบสอง เอ่อ ได้ลบ x โทษค่ะ ตัวนี้นะคะ ลบสองคูณ สอง x ก็เป็นลบ สี่ x คูณกับสองกำลังลบสามคูณ x ได้ลบ สาม x แล้วก็คูณกับสองกำลังยี่สิบหกเท่ากับหนึ่งค่ะ ถัดไปนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าทุกตัวเป็นฐานสอง ฐานสอง ฐานสองนะคะ ฐานสองเหมือนกัน คูณกัน คูณกัน เอากำลังไปรวมกันนะคะ จะได้ว่าฐานสองเหมือนกัน คูณกัน เอากำลังลบ x ไปรวมกับลบ สี่ x รวมคือบวกนะคะ กับ สาม x และนี้ก็ไปบวกด้วย ยี่สิบหก ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ปรับหนึ่งเนี่ยให้เป็นฐานสองนะคะ เพื่อให้ฐานสองฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันนะคะ อ่ะ ถัดไปค่ะ เราก็จะได้ว่า สองกำลังลบหนึ่งบวกลบสี่ก็ได้ลบห้าใช่ไหมคะ ลบห้าบวกลบสามก็เป็นลบ แปด x นะคะ แล้วก็บวกอีก ยี่สิบหก ค่ะ เท่ากับสองกำลังศูนย์นะคะ ค่ะ ฐานเท่าค่ะ ปลดออกเลยนะคะ เลขชี้กำลังย่อมเท่ากันค่ะ เราจะได้ว่าลบ แปด x บวกด้วย ยี่สิบหก นะคะ เท่ากับศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นลบ แปด x ย้าย ยี่สิบหก ตัวบวกไปเป็นตัวลบนะคะ ถัดไปค่ะ เอ่อ เราจะย้ายก้อนการคูณนะคะ ไปเป็นการหารค่ะ เวลาเราย้ายเนี่ย เราย้ายเปลี่ยนได้แค่อย่างเดียวนะคะ หมายความว่าพอเราย้ายตัวคูณ ใช่ไหมฮะ ตัวคูณคือลบ แปด x เนี่ย ตัวคูณไปเป็นตัวหาร ลบยังอยู่นะคะ ลบยังอยู่ค่ะ มีบางคนนะคะ ย้ายลบแปดการคูณไปเป็นการหาร เบิ้ลแถมค่ะ ลบลบเป็นบวก อันนั้นไม่ได้นะคะ ย้ายได้จังหวะเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นลบหารลบก็จะได้บวกใช่ไหมคะ ลบหารลบได้บวกเนาะ หมดกันไป สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ x เป็น สิบสามส่วนสี่ ค่ะพอได้เนาะ จบแล้วค่ะ สำหรับหน้านี้นะ แล้วก็ไปตอบข้อกอไก่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูหน้าถัดไป